และไปปรากฏอีกที่หนึ่งซึ่งอยู่ห่างไปเกือบ10จ้างอ นายท่านช่างยอดเยี่ยมเสมาอามาจางอี้เหรินถอนหายใจด้วยความชื่นชมก่อนจะรีบเดินไปทางประตูเมือง คนคนนั้นน่าจะเป็นเฉินเจิ้งจอวินอ๋องแห่งอู่หลิงไม่ใช่หรือ ทำไมเขาถึงมาที่มหานครอวินเหอเช่นนี้ในเวลาเดียวกันบนเรือบรรทุกสินค้าอยู่ใกล้ท่าเรือชายชราสวมเสื้อคลุมนักพรตเต๋าโบราณกำลังขมวดคิ้วจ้องมองข้างๆกายเขามีหญิงสาวสวยวัยกลางคนแต่งหน้าจัดผู้หนึ่งยืนอยู่อย่างเกียจคร้านพลางเอ่ยออกภารกิจของเราในครั้งนี้คือการจับวิงออวินฉีและนำชิ้นส่วนของจี้หยกวิญญาณกลับมาเรื่องอื่นเราไม่จำเป็นต้องใส่ใจ อีกฝั่งหนึ่งของชายชราในชุดนักพรตเต๋าชายรูปร่างผอมหน้าซีดเซียวราวกับป่วยไข้เอ่ยถามแน่ใจหรือ ว่าวิงออวินฉีอยู่ในมหานครอวินเหอจริงยำเอ่ยพูดสายตาของชายป่วยไข้จับจ้องไปที่เนินอกของหญิงวัยกลางคนไม่วางตาคอเสื้อของนางแหวกออกชัดเจนและเห็นเช่นนี้อดไม่ได้ลอบกลืนน้ำลายเงียบงันหญิงคนนี้ยิ่งนานวันก็ยิ่งเปิดเผยมากขึ้นเรื่อยๆหญิงงามวัยกลางคนขยิบตาและพูดเบาๆว่ารับชมขนาดนี้ทำไมคืนนี้ไม่มานอนในห้องข้าสักหน่อย ช่วงนี้ข้ากำลังคิดอยู่ว่าอยากได้ซากศพเพิ่มอีกสักหนึ่ง พอได้แล้ววิงออวินฉีอยู่ในมหานครอวินเหอแน่นอนนายท่านหัวหน้าสาขาได้ข่าวนี้จากสายลับว่าไอ้เฒ่าคนนั้นแอบไปหลบซ่อนในมหานครอวินเหอเมื่อ7 วันก่อนแต่เขาระมัดระวังตัวเป็นอย่างมากซ้ำที่ซุ่มซ่อนยังไม่แน่นอนผู้บ่มเพาะระดับล่างไม่มีทางหาร่องรอยเขาเจอ ชายชราในชุดนักพรตเต๋าเอ่ยจบก็หยิบเทียนสีเลือดจากในเสื้อคลุมของตนเองออกมาแล้วยื่นให้ชายหน้าซีดป่วยไข้พร้อมกับกล่าวออกนี่คือเทียนสะกดรอยวิญญาณเทียนเล่มนี้เป็นสิ่งที่วิ่งงออวินฉีหล่อหลอมขึ้นตามกฎของสำนักตอนเข้าร่วมเจ้าจงนำมันไปตามหาร่องรอยของเขา ชายหน้าซีดมองเทียนสีเลือดแล้วพูดด้วยรอยยิ้มว่าด้วยสิ่งนี้ภายใน3 วันข้าย่อมหาตาเท่านั้นพบเป็นแน่ เซียงหลานเจ้าเข้าไปในเมืองเพื่อค้นหาสถานที่เหมาะๆสำหรับตั้งแท่นบูชานี้หากเราเผชิญกับภัยคุกคามที่น่าหวั่นเกรงเราจะได้ใช้มันเป็นวิถีทางรอดของเราได้ ชายชราในชุดนักพรตเต๋ามอบภาระหนักให้กับหญิงงามวัยกลางคนจงจำไว้ว่านี่เป็นศาสตราวิเศษราคาแพงจงทนุถนอมมันให้ดีแล้วท่านเล่าหญิงงามวัยกลางคนถามกลับชายชราในชุดนักพรตเต๋าดวงตาเปล่งประกายเย็นเยียบข้าจะไปเยี่ยมเยียนสหายเก่าหากเราได้รับความช่วยเหลือจากเขาวิงออวินฉีจะไม่มีทางหลุดมือเราไปได้แน่นอน ภัตตาคารกำเนิดสมบูรณ์ในห้องส่วนตัวที่ชั้นหนึ่งนายหญิงช่วยอวินนั่งตัวตรงหว่างคิ้วแฝงด้วยความเคารพ ตรงข้ามกับนางคือความงามที่ไม่มีใครเทียบได้หญิงสาวผมยาวขาวเหมือนหิมะเสื้อคลุมยาวคลุมถึงข้อส้นสง่างามเหมือนสายทานรูปลักษณ์หน้าตาเข้ารูปราวกับงานปั้นชั้นหนึ่งจากสวรรค์แม้จะอายุย่างเข้า30แต่ผู้คนกลับเข้าใจผิดคิดว่า20ต้นได้โดยง่าย ครั้งนั่งอยู่อย่างสบายอารมณ์ภาษากายกลับเย็นเยียบราวกับน้ำแข็งหยิ่งผยองราวกับฤดูเหมันทำให้ผู้คนรู้สึกหนาวและกริ่งเกรงในแอวบแรก จู้กู่ชิงหนึ่งใน9ผู้อาวุโสแห่งตำหนักเทียนหยวนปรมาจารย์วิถียุทธผู้มีชื่อเสียงโด่งดังทั่วทั้งหกแคว้นแห่งต้าโจวไม่มีใครไม่รู้จักนามของนาง ผู้พิทักษ์ทั้งสามแห่งพรรคมารหยินคนหนึ่งคือนักพรตเสวิยอหิงอเขามีรูปร่างผอมบางอุบลักษณะนิสัยโหดเหี้ยมระดับการบ่มเพาะอยู่ในขอบเขตที่3ของวิถียุทธขอบเขตหลอมกำเนิดมีความชำนาญในการควบคุมผีและอัญเชิญวิญญาณชั่วร้ายปราณวิญญาณของเขาแปลกประหลาดและลึกลับยิ่งอีกทั้งยังสามารถแอบเข้าไปในจิตสำนึกของคู่ต่อสู้ได้โดยไร้ซุ้มเสียง อีกสองคนที่มาด้วยคือป่วยไข้ฉู่ซื่อหลางและฮูหยินศพหลิวเซียงหลานซึ่งทั้งคู่อยู่ในขอบเขตรวบรวมลมปราณขั้นสมบูรณ์แบบ ฉู่ซื่อหลางเชี่ยวชาญในการติดตามลอบสังหารและหลบหนี หลิวเซียงหลานนางเก่งเรื่องการจัดวางค่ายกลทั้งยังมีสันดานโฉดชั่วโหดเหี้ยมเป็นถึงที่สุดตลอดหลายปีที่ผ่านมาเพื่อฝึกฝนเคล็ดวิชาชั่วช้าวิถีตัณหาของตนนางได้ปลิดชีพบุรุษไปแล้วมากมายยากจะนับ ถึงคราวเอ่ยจู้กู่ชิงได้เปิดเผยความลับแทบหมดสิ้นก่อนเลื่อนสายตามองไปที่นายหญิงช่วยอวินตรงข้ามเอ่ยออกคราวนี้ข้ามาที่นี่เพื่อล่าสังหารสามคนนี้ นายหญิงช่วยอวินอึ้งงันก่อนจะกล่าวออกทำไมมารร้ายเหล่านี้ถึงมาที่มหานครอวินเหออย่างกระทันหันกัน จู้กู่ชิงส่ายหัวหาได้ทราบไม่ข้ารับผิดชอบเพียงการฆ่าพวกมันเท่านั้นพี่ชายของท่านบอกว่าท่านอาศัยอยู่ที่มหานครอวินเหอมาหลายสิบปีและมีเส้นสายข้อมูลไม่เป็นสองรองใครข้าหวังว่าท่านจะยินยอมมีส่วนร่วมในเรื่องนี้ นายหญิงช่วยอวินตกตะลึงครู่หนึ่งและรีบกล่าวว่าขอปรมาจารย์อย่าได้กังวลข้าจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อช่วยท่าน พี่ชายของนางเป็นเพียงผู้อาวุโสลำดับ5ในตำหนักเทียนหยวน ทว่าจู้กู่ชิงอยู่ในลำดับ3อย่างมั่นคงดีข้าหวังว่าจะรู้ที่อยู่ของคน3คนนี้โดยเร็วที่สุดพรุ่งนี้ยามเดียวกันข้าจะกลับมาอีกครั้ง จู้กู่ชิงกล่าวออกก่อนจะลุกขึ้นแล้วออกจากห้องที่หรูหรา ท่วงท่างามสง่าไร้ลังเลนายหญิงช่วยอวินรีบลุกขึ้นน้อมส่งจนกระทั่งนางเห็นร่างที่งดงามหายไปนางกอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วด้วยความทุกข์ร้อน กลับมาพรุ่งนี้เย็น เท่ากับมีแค่วันเดียวให้สืบข่าว เมื่อวันนี้มีคนกล่าวกันว่าฉินเหวินเยวียนและลูกชายของเขาเสียชีวิตในลานฝึกฝนเตาหลอมขจีนอกเมือง ตอนนี้ผู้พิทักษ์3คนของพรรคมารหยินสาขาแคว้นกุ่นและผู้อาวุโสจู้กู่ชิงแห่งตำหนักเทียนหยวน ต่างก็ปรากฏตัวขึ้นทีละคนวุ่นวายมากขึ้นเรื่อยๆ ยามค่ำคืนคืบคลานอารมณ์ของนายหญิงช่วยอวินจึงยิ่งค่อยๆหนักอึ้งขึ้นตามลำดับ เรือนเงียบสุขสงบ โคมสีแดงสดแขวนอยู่ใต้ชายคาฉายแสงและเงาอันนุ่มนวลบนพื้น แมลงทำให้เกิดเสียงกรอบแกรบเงาต้นไม้หมุดนวล หวงเฉียนจอวินและเฝิงเสี่ยวหอรานกำลังล้างจาน หลังอาหารเย็นซูอี้หยิบสุราหนึ่งไหและนั่งบนเก้าอี้หวายในศาลาเพื่อพักผ่อน การกระทำนี้เรียกได้ว่าผสมผสานระหว่างฝึกฝนและพักผ่อน ลงตัวทั้งเคลื่อนไหวและสงบนิ่ง สภาวะนี้ดีที่สุดหลังบ่มเพาะ ยามใดพักผ่อนให้ปล่อยตัวเองว่างเปล่าอย่างสมบูรณ์ ศิษย์น้องเฟิงข้าอยู่ในเขตปกครองอวินเหอตลอดเวลาไม่ได้ แต่ก่อนข้าจะจากไปข้าจะช่วยเจ้าและเสี่ยวหอรานให้ปักหลักมั่นคง ซูอี้เทสุราหนึ่งแก้วให้ตัวเองและเฟิงเสี่ยวเฟิงคนละจอก ศิษย์น้องรู้ เฟิงเสี่ยวเฟิงพยักหน้า ศิษย์พี่ซูโปรดวางใจในอนาคตเมื่อใดก็ตามที่ท่านต้องการ ข้าสามารถมอบชีวิตของข้าให้แก่ท่านได้โดยไม่มีใคร่ครวญ ซูอี้หัวเราะ ข้าจะนำชีวิตเจ้ามาทำอะไร ขอเพียงเจ้ากับเสี่ยวหอรานสุขสบาย เพียงนั้นมันก็นับเป็นรางวัลที่ดีที่สุดสำหรับข้า เฟิงเสี่ยวเฟิงยิ้มและเอ่ยต่อ ศิษย์พี่ซูท่านจะออกจากเขตปกครองอวินเหอเมื่อไหร่ และท่านจะไปไหนหรือ บางทีข้าอาจจะพเนจรล่วงล้ำสถานที่อันตรายเพื่อฝึกฝน หรือบางทีข้าอาจจะไปที่ตำหนักเทียนหยวน ซูอี้พูดอย่างเกียจคร้าน การฝึกฝนของชายหนุ่มประสบกับปัญหาคอขวดเล็กน้อย และเขาก็ไม่สามารถบรรลุเป้าหมายอย่าง เบิกมวลกลายวิญญาณได้อย่างแท้จริง ฝึกฝนหนักอย่างเดียวไม่เพียงพอต้องใช้ โอกาส เข้าช่วย ทว่าวิธีที่ง่ายที่สุดในการค้นหาโอกาสแห่งการพัฒนาเมื่อฝึกฝน มีเส้นทางเดียวคือการต่อสู้เผชิญประสบการณ์เป็นตาย อาศัยสิ่งเร้าที่อันตรายสุดขีดในการต่อสู้ ประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นเกิดขึ้นจริงซึ่งจะช่วยกระตุ้นการปลดปล่อยศักยภาพของตนเอง ด้วยประสบการณ์การฝึกฝนในชีวิตก่อนหน้า ซูอี้ชัดเจนมากว่าตั้งแต่เขาปลุกความทรงจำของชีวิตก่อน ต่อมาเส้นทางขององค์การบ่มเพาะของตนราบรื่นเกินไป ไม่ใช่ว่าเขาแข็งแกร่งเกินไปแต่คู่ต่อสู้ที่เขาพานพบนั้นอ่อนแอเกินไป การขาดคู่ต่อสู้ที่เหมาะสมหมายถึงขาดสิ่งขัดเกลา และไร้สิ่งขัดเกลาก็หมายถึงการไม่อาจก้าวหน้า อย่าเพิ่งพูดถึงมันเลยดื่มซะ ซูอี้ยกจอกของเขาขึ้นและดื่มจนสิ้น ทันใดนั้นเสียงเคาะประตูดังมาจากด้านนอกลานบ้าน คุณชายซูฉาจินผู้ต่ำต้อยมาเยี่ยมเยือน หวังคุณชายเมตตาอย่าได้กล่าวปฏิเสธ ซุ้มเสียงนุ่มนวลและลื่นไหลแทรกผ่านค่ำคืนเงียบสงัดราวกับน้ำพุใต้แสงจันทราซึ่งทำให้ผู้คนสบายใจ ชาจินคณิกาผู้งามเลิศพอจะล่องเมืองมาเยือนที่นี่งั้นหรือ ดวงตาของหวงเฉียนจอวินเป็นประกายเขาโพล่งออกมาแน่นอนว่าเขาจำได้ว่าเจ้าของเสียงเป็นผู้ใด เนื่องจากมากประสบการณ์ในเรื่องแสวงหาความสุขทางนารีทั้งยังเป็นบุรุษเจ้าสำราญแวะเวียนในซ่องโสเพณีมานานนับความทรงจำของหวงเฉียนจอวินหากเป็นเรื่องเกี่ยวกับหญิงสาวงดงามสามารถพูดได้ว่าเป็นสิ่งที่เขาถนัดที่สุด ตัวข้าผู้ต่ำต้อยหาได้เคยล่มเมืองใดไม่และจะไม่เป็นเช่นนั้นแม้วันที่สิ้นลมหายใจเสียงหัวเราะเบาๆมาจากนอกลานบ้าน ไปเปิดประตูซูอี้สั่งขณะนอนอยู่บนเก้าอี้หวายโดยลืมไปว่าวันนี้ขณะเขาอยู่นอกคฤหาสน์ดื่มเหมันเขาสัญญากับเหวินหลิงเสวี่ยอว่าเขาจะไม่เปิดประตูให้ฉาจิน หวงเฉียนจอวินไปเปิดประตูดวงตาพลันสว่างเป็นประกายอีกครา รับชมฉาจินขณะนี้เปลี่ยนไปนางสวมใส่เสื้อผ้าบุรุษสีขาวคล้ายจันทราแต่ยังคงริมฝีปากสีแดงและฟันขาวคิ้วสวยและตาเป็นประกาย ผมมันวาวถูกม้วนเป็นมวยผมเผยให้เห็นคอหานที่เรียวยาวสีขาวราวหิมะแม้แต่ในความมืดมิดก็ยังเปล่งประกายฉายบรรยากาศที่สวยงามและในทุกยามเคลื่อนไหว ช่างงดงามเหลือทนหวงเฉียนจอวินพึมพำกับตัวเองก่อนจะเอ่ยออกพลางส่งยิ้มแม่นางฉาจินมาเยี่ยมยามค่ำคืนเช่นนี้เพื่อจุดประสงค์อะไร เขาสังเกตเห็นว่าข้างหลังฉาจินเป็นชายวัยกลางคนในชุดดำ ชายวัยกลางคนผู้นี้มีท่าทางเลอะเทอะไว้หนวดเคราและผมรุงรังฝักดาบยาวถูกโอบอุ้มไว้ในอ้อมแขนดวงตาคล้ายเหมือนล่องลอยดูเหมือนกำลังนึกคิดส่งใดโดยตลอดแต่ก็ดูเหมือนจะไร้สติในเวลาเดียวกัน อย่างไรแล้วแลเห็นชายวัยกลางคนกระชับดาบแน่นที่หน้าอกของเขารูม่านตาของหวงเฉียนจอวินพลันหดตัวลงความหนาวเหน็บยากอธิบายก่อตัวในหัวใจ ปรมาจารย์ต้องเป็นปรมาจารย์เป็นแน่ผู้ต่ำต้อยนัดพบกับคุณชายซูเอาไว้คืนนี้ชาจินเผยยิ้มมุมริมฝีปากและเดินไปข้างหน้าหวงเฉียนจอวินทำได้เพียงหลบออกพ้นทางชายวัยกลางคนเดินตามหลังชาจินไม่เว้นห่างหากพินิจสังเกตระยะห่างของชายวัยกลางคนที่มีต่อชาจินทุกครั้งก้าวห่างเท่ากันทุกประการเช่นเดียวกับไม้บรรทัด ซูอี้เพียงชำเลืองมองชายวัยกลางคนที่ถือดาบจากนั้นจึงถอนสายตาและพูดอย่างเป็นกันเองว่าศิษย์น้องเฟิงพาเสี่ยวหอรานกลับไปที่ห้องก่อน เฟิงเสี่ยวเฟิงลุกขึ้นและจากไปพร้อมกับเฟิงเสี่ยวหอราน ชาจินเดินล่วงล้ำเข้าศาลาอย่างผ่อนคลายและกล่าวด้วยคิ้วที่โอนอ่อนผู้ต่ำต้อยขอรบกวนคุณชายซูแล้ว นั่งซูอี้ยังคงนอนบนเก้าอี้หวายไม่ขยับเคลื่อนแม้เพียงนิ้ว ท่าทางที่เฉยเมยและหยาบคายที่เผยออกทำให้ชายวัยกลางคนถือดาบขมวดคิ้วมุ่น อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้พูดอะไรยืนอยู่หน้าเสาหินข้างศาลาเงียบเชียบประหนึ่งเป็นเสาอีกต้น หวงเฉียนจอวินรินชาสองถ้วยแล้วเดินเข้าหาด้วยรอยยิ้มแม่นางฉาจินชาอยู่ตรงนี้ เมื่อเห็นว่าเขากำลังจะส่งชาอีกถ้วยให้กับชายวัยกลางคนฉาจินกลับหยุดอีกฝ่ายปากเอ่ยออกนายน้อยอย่าได้ลำบากลุงเซียงของข้าหาได้ชมชอบชาประเภทใดไม่ หวงเฉียนจอวินพ่นลมหายใจและใช้โอกาสนี้ถามลุงเซียงคนนี้เป็นผู้คุ้มกันของแม่นางฉาจินหรือ นี่คือการช่วยซูอี้ไถ่ถามรายละเอียดของชายวัยกลางคนที่ถือดาบ ฉาจินยิ้มและพูดว่าถูกต้องหมดธุระเจ้าแล้วซูอี้โบกมือหวงเฉียนจอวินจึงหันกลับเดินออกไปอย่างรู้ความ หลังจากนั้นซูอี้พลันนิ่งเงียบนอนบนเก้าอี้หวายสายตาทอดมองหมู่เมฆขาวละเอียดบนท้องฟ้า ชาจินยิ้มและริเริ่มเอ่ยคุณชายซูไม่อยากรู้ว่าผู้ต่ำต้อยนี้มาที่นี่เพื่อพูดถึงสิ่งใดหรือ ซูอี้พูดอย่างเป็นกันเองหากเป็นเรื่องชอบพอระหว่างหนุ่มสาวการร่วมร่ำสุราและปล่อยจิตคล้อยไปตามอารมณ์จะดีที่สุด ชาจินเงียบไปครู่หนึ่งจากนั้นนางจึงปลดผ้าไหมสีฟ้าที่บดบังหน้าโน้มตัวลงเล็กน้อยยื่นมือที่เรียบเนียนและขาวดังหยกออกรินเทสุราหนึ่งจอกให้ซูอี้ด้วยตัวนาง กลิ่นหอมสดชื่นของร่างกายผสมกับกลิ่นหอมของสุราลอยโชยเตะจมูกของซูอี้ หญิงงามเลิศโน้มตัวลงเพื่อเทสุราด้วยตัวเองระยะใกล้จนแทบหายใจรสภาพงามเหมือนกล้วยไม้ฟ้าหากหวงเฉียนจอวินอยู่ที่นี่ไม่แคล้วคงไม่สามารถระงับอารมณ์ตนเองได้ ซูอี้มองอีกฝ่ายด้วยรอยยิ้มแต่ไม่ได้พูดดวงตาของเขาแจ่มใสจิตใจกระจ่างแจ้งไร้ซึ่งความปรารถนาเยี่ยงปุถุชน ท่าทางและพฤติกรรมของฉาจินเป็นธรรมชาติราวกับนี่คือตัวตนอันแท้จริงนางนั่งตัวตรงริมฝีปากสีแดงของนางแยกออกเล็กน้อยจากนั้นเอื้อนเอ่ยด้วยรอยยิ้มหวานระหว่างร่ำสุราหากผู้ต่ำต้อยจะเอื้อนเอ่ยบางประการหวังว่าคุณชายคงไม่ขุ่นเคืองนะเจ้าคะ แม้จะไม่อยากฟังแต่เจ้าก็คงจะเอ่ยซูอี้ถอนหายใจเบาพลางหยิบจอกสุราขึ้นแล้วดื่มว่ามา ชาจินกระซิบไม่คิดปิดบังคุณชายชาจินผู้ต่ำต้อยนี้แท้จริงเป็นคนขององค์ชายรองอาจเป็นเพราะคุณชายได้เห็นเบาะแสบางอย่างแล้วจึงได้เอ่ยเตือนองค์ชายหอกว่าอย่ายุ่งกับชาจิน พูดจบนางก็กัดริมฝีปากเบาๆปรากฏร่องรอยความขุ่นเคืองในดวงตาสวยใสเดิมทีผู้ต่ำต้อยแน่ใจว่าจะได้รับความไว้วางใจจากองค์ชายหกแต่ไม่คาดคิดว่าเพราะเหตุการณ์นั้นความพยายามที่มีมาจึงหายไปหมดสิ้น ซูอี้เลิกคิ้วพลางเผยรอยยิ้มเย้ยคืนนี้เจ้ามาที่นี่เพื่อชำระบัญชีกับข้างั้นหรือ เขาเตือนโจจือหลีให้ระวังฉาจินแต่เขาไม่เคยคิดว่าฉาจินจะสังเกตเห็น หากเป็นก่อนหน้าผู้ต่ำต้อยมีความอยากที่จะสังหารจริง ชาจินพูดอย่างจริงจังแต่แล้วนางก็หัวเราะออกมาแต่ขณะนี้ผู้ต่ำต้อยเข้าใจถึงขีดจำกัดของตนพึงทราบอย่างแจ่มแจ้งว่าตนเองไม่อาจเทียบเปรียบได้กับคุณชาย ซูอี้พูดอย่างประชดประชันรู้เช่นนั้นก็ดีชาจินนางสงบลงและพูดเบาๆว่าทว่าสาเหตุที่ผู้ต่ำต้อยมาเยี่ยมเยือนค่ำนี้เป็นเพราะมีเรื่องดีจะบอกกล่าวต่อคุณชาย ซูอี้อดไม่ได้ที่จะส่ายหัวและถอนหายใจเรื่องดีของเจ้าให้ข้าเดาคงไม่พ้นเรื่องขอให้ข้าติดตามองค์ชายรองของเจ้าเป็นแน่ทีนี้รับฟังข้าให้ดีข้าแนะนำว่าอย่าได้เสียเวลาไม่เช่นนั้นเจ้าจะยิ่งทำให้ตัวเองอับอาย เมื่อได้ยินดังนี้ใบหน้างดงามของฉาจินก็แปรเปลี่ยนไปเล็กน้อยพร้อมตกตะลึงนางรู้สึกว่าตัวเองไม่ทันระวังนางไม่คิดว่าซูอี้จะมองทะลุจุดประสงค์ของนางได้เพียงชำเลืองมอง นี่เป็นความเข้าใจที่คนอายุ17สามารถมีได้จริงหรือ